สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับวันนี้คึกคักมากครับร้านปลาซอเนี่ยนะครับโอ้โห
คนพากันใส่ถ้วยใส่จอกเบิดเลย ใส่อันนี้มันยักบาท
ปลาซอครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับ วันนี้ร้านปลาซอนี่คน
ใส่อันนี้ไหมใส่อันนี้
ทุกคืนตั้งแต่
เยอะมาก
ใส่อันนี้
นั้นมายังไม่เคยเห็นเลยวันนี้โอ้
ใส่อันนี้
อืม
ดีใจจังเลยที่
อ่า
คนที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นไง
เอ
คนที่ไม่เคยเห็นก็เห็นไงของ
อ
ปซอ
ยายซอค่ะ
อ่าปลาซอนะครับ
ยายซอจะเก็บไว้ให้เด็กๆกินด้วยจ้าเจ้าคุณ
ป้าซอ อ่าวันนี้บอกเลยว่า วันนี้
พอแล้วพอแล้วจ้า
มีความสุขกันมากเลยทุกคนนะครับ นี่นะครับ
ปะซอ
อือหือ
ไม่คิดว่าปะซอจะกินขนาดนี้
ปลาซอปลาซอหันมาหน่อยปลาซอหันมาหน่อย
ก็หลายคน
โอ้ย
หลายคนอยู่กับหลานด้วย
เอ ปลาซอมองกล้องหน่อยหนึ่งสองสามเอ
นั่นไงพี่แดงมาแล้ว
เอ ครับผมอ่าโอเคครับผม
อ้าวพี่นาทีมาแล้วนน จ้า
โอ้โห
แล้วจะรู้ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
อื้อหือคนเต็มไปหมดเลยวันนี้ทุกคนนะฮะ อือหือนะครับโหเจ้าปูนะ <laughs> เจ้าปูกินจนหมดเลยใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
นี่นะครับฮะ
ถ้วยพอประมาณพออิ่ม
ใช่ครับพอประมาณพออิ่มนะครับผม เอ
เอาเจ้าเจ้าเจ้าให้แก้วพ่อมาเนี่ย
นะครับเอาทนายเอาทนายเพิ่งเพิ่งจะกินนะครับ
แก้วปลาท้อตัวนั้น
ไม่นบ่
เอา
ผมคิดว่าขายนี่ได้ได้แก้วทนายผมก็ซื้อแล้วได้แก้วแบบนี้
ไหน อ๋อ แก้วเป็นแก้วน้ำดื่มที่ร้านนี่แหละครับ
ไม่ใช่แก้วนี่เหล็กนั่นน่ะ
อืม
ฮะ
เหล็กก็ดูดีๆดิ
อร่อยครับ อร่อยเออ
ครับ
หากินไม่ได้แล้วครับที่กรุงเทพจอกเหล็ก
ให้ผมกินแน่จังอันนี้
เออ นะครับผม เอาเชฟยังกินยังครับ
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยผมผมจอบดูเมื่อไหร่ก็เต็มเบิร์ดแล้วท่าน
อ่าอ่าอ่า ฮะเบิร์ดเนยยัง ไอติมมันมีเยอะนะครับ
เจ้าก็บ่จอบพุดเอาหรอกพญานี่
เออ โอ้โห วันนี้คึกครื้นนะทุกคน คึกครื้นคึกครื้นคึกครื้น
แต่แต่
โอ้โหคนเต็มร้านเลยอะ
เอาจอบมาให้รถไทยเตรียมเนี่ย
นะครับ คนเต็มร้านเลย โอ้ เจ้า โอ้โหนะครับ ตอนนี้คนเต็มร้านหมดเลย FC นะครับ ไม่น่าเชื่อร้านปลาซอเนี่ยจากเก้าอี้เปล่าๆไม่มีใครนั่งอะ วันนี้เต็มร้านเลยนะครับ
จ้า
โอ้
จำตีมาให้เด็กๆจ้า
นึกถึงแต่ก่อนนะนะ <laughs> อืมนึกถึงแต่ก่อนที่ยูทูบเบอร์มานั่งโหลดคลิปตรงนี้ แล้วก็พี่นักข่าวมานั่งกินข้าวนะแต่สมัยก่อนน่ะไอซ์สารวัตรมานั่งตรงนี้ โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ก่อน
เอามาทำมาแล้ว
อะตอนนี้คือปัจจุบันนะครับ
ก็เจ้ามาเนี่ย ผมเลียแล้วเอาไปดิล่ะ
โอ้เชฟจานได้แล้วนะครับ
ไม่ผมเลียแล้วผมยอมของผมเอาไหมเอาเอาให้ให้ให้
อะอะอะไรนะเลียแล้ว
เขาบอกว่าช่วยเขาแต่ว่าผมเลียแล้วไง
พี่เอาก๊อกนิ้วจะเลียต่อใช่ไหม
เอาดิเอาดิเอาไหมล่ะ
เอาไว้เอาเอาอ่า
อะ
อ่าเบียร์ก๊อกนิ้วโอ้รีบจบคลิปจังเลย
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเออเชฟยันนี่เขาไม่ได้ใช้ช้อนเลยนะทุกคนอื้อหือยกซดเลยนะ โอ้
ผมไม่มีมือ
ยกซดเลยอะ
เดี๋ยวไปเอาถ้วยใหม่มาใส่
โอ้
ผมก็เลีย
นะครับ
เอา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 
ก็ซ้อมมีถ้วยอีกไหม
เออ นะครับนี่ของผมนี่นะครับช็อกโกแลตเย้นะครับนี่ครับโหเชฟยันนี่ไม่ธรรมดาทุกคน
เจ้าปู่เมา ครับผม
นะฮะอะไรผมฉีกด้วยนะครับอืมเดี๋ยวผมไม่ได้กินเอาฉีกก่อน นี่นะทุกคนนี่นะ
กินให้หมดผมจะใช้ถ้วยต่อ
เนอะ
ผมแล้ว
โอ้โหพี่ก๊อกนิวก็เก็บทุกดอกนะฮะ
เดี๋ยวผมกลัวผมกลัวก็เอาผมจะอมถ้วยนี่แหละ
อ มอะทุกคนนี่ผมกินบ้าง นี่ครับ
ใช่นะ
จะกินนะจะเป็นคน
อือหือนะฮะ
เออสตอสิล่ะหนึ่งไม่ไป
อืม
บีบมันแห้งแล้วพอด่ามัน
อืม
ตบดากมัน
โอ้โห ตอนนี้โต๊ะแน่นหมดโต๊ะเลย
เพราะว่าบ้านผม
โต๊ะเต็มไปหมดเลย
มีกล้วยทอดอยู่
นะครับ
กล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกอยู่
โอ้ คนเต็มโต๊ะ
แม่ทำไมเอาคำนี้
เดี๋ยว รอไปตั้งที่จำปาดงเดี๋ยวผมจะไปซื้อตรงนั้น
ใส่นี่ใส่นี่เนี่ย
เออ
ครับ
ปูปูอันเจ้าปูไม่อุดหนุนผมบ้างอะครับ
โอ้ยสีเหมือนอยู่ที่นอนโรงแรม
ผมมีกล้วยเบรก
ขายอะไร
นั่นเลยอ่ะ
แตกอยู่นะ อยู่บ้าน
มันคืออะไรกิน
กล้วยกล้วยฉาบ
พจด
กล้วยอบแห้ง
อืมอะไรอะ
เป็นถุงเป็นถุงเรียบร้อย
สีเหมือนอยู่โรงแรมโรงแรมนั้นเลยมันมันอยู่บนที่นอนอ่ะเมื่อคืนนะ
ใส่ใส่ความหวาน เยลลี่เหรอครับ คืออะไรลูกเล่น
อันนี้สดไม่ได้ครับ ผมสดไม่ได้ผมต้องเอาใช้ช้อน
อ้าวมันคืออะไรนะครับ
สตรอเบอรี่ น้ำสตรอเบอรี่ น้ำสตรอเบอรี่
โอ้โหนะผมผมก็ผมผมก็อยากลองเหมือนกันนะใส่ให้หน่อยได้ไหมนะครับ
เอออยากลอง
โอเคขอบคุณครับ
เออใส่บุหรี่โอ้ยนั่นนั่นน่ะแซ่บแซ่บแซ่บเอาบลูเบอร์รี่ซ้ำอร่อย
ไม่รู้เหมือนกันครับลอง อืม ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆครับผม
ค่ะ
เอาซ้อนผมขอช้อนหน่อยครับ
เดี๋ยวคือพระเจ้าหูใหญ่ๆเนี่ย
อืม
บ้านยังไม่
หูใหญ่แล้วนะครับ อืม
มันคือบอก
บีบแรงๆครับเขย่าเขย่าครับ ไม่เขย่าก็ สไลด์ครับ
บีบก้อนบีบก้อนขึ้นไปทางตูดหน่อย
อืม อย่างนี้ครับ สไลด์ครับ
เออก้อนขึ้นไปทางตูด
อ่านั่นแหละครับ
ค่ะบีบตูดตูดหน่อยนึงเออ
ผมผมผมก็เรียกไม่ถูกครับ
อ๋อ
อืม
มีสอนบอกว่าเจ้ากระดาษพ่อไม่น้อยมา
เหมือนตำเหมือนตำส้มตำเอา
ตั้งนี่ดีกว่ามั้ง
เออนั่นแหละ
ไม่น้อย
ออกแล้วออกแล้ว
อืม โอ้โห
ตอนนี้อยู่กกอกครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้วบอก
อืม
เป็นร้อยอุดรบ่ ครับผม ผมเคยบอกไม่น้อยแล้ว ถ้าไม่น้อยไม่ไม่ไม่มาดูช่องผมผมจะตามไปเซิร์งถึงอุดร
อืม โอ้
ไปเชิญคนคนแก่ยุดหลายโอ้ยเอาเนาะเอาคนแก่เนาะ
เดียวกัน
อืม
ที่ที่เราเลือกคนที่เราเลือกคนสูงอายุเพราะว่าเขาสู้เราไม่ได้ไง
อืม
ทำลายแต่คนแก่ คนหนุ่ม
อ่า อืม
ยายยายจำลองบอกว่า ยายจำลองบอกว่าผมทำลายวัตถุโบราณ
<laughs>
เอาอนุรักษ์อนุรักษ์
เออ
คนหนุ่มนั่งอยู่มองมองไม่แม่มองมองไปมองคนแก่เงืดหลายพี่น้อง
อืม
นี่นี่ท่านผู้ชมดูนี่ ยายลองแกบอกว่า แต่ผมเล่ากับแกคุยกับแกสองคนจับเข่าคุยกันบอกว่าแกไม่ได้เซิงนานแล้ว
หืม
แกไม่ได้ถูกแกไม่ได้ไม่ถูกเซิงนานแล้ว
หืมถูกเซิงอย่าจำลองถูกใจสิ่งนี้ครับ
อะไรเซิง
ไอ FC ออกก่อน
เออ
พูดใหม่สิคำว่าเซิงหมายความว่าไง
ฟังไม่ออกครับ เซิง
อย่าจำลองถูกใจสิ่งนี้ครับผม
ผมรู้แต่ลองเชิง
อืมอ่ อหากันกิ้งเลยฮะ
เซิงไม่เซิงนี่ไม่รู้ครับ
โอ้โหหากันกิ้งฮะอือหือ
ปะซอปะซอมานี่เร็ว
อืม
มาเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามปะซอนะครับผมเพราะว่าแกขายขายกับข้าวอยู่ที่นี่อย่างเดียว
ปลาซอกกอกค่ะ อ่าขายที่นี่อย่างเดียวฮะ
ผัวผัวไปไหน ผัว
ผัวตายตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วค่ะ
อีกแล้ว
แสดงว่าก็ไม่อดเซิงมานานใช่ไหมเนี่ย
อีกแล้ว
ผัวผัวไปขายทานแล้ว
ว้าย
นานมากแล้วค่ะตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดไล่มาเองกันแล้วกัน
เอาฮะเผื่อป้าซอ
โห
จำไม่ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเผื่อเผื่อป้าซออยากเซิงทำยังไง
หมดกัน
ใจสอ
ไปก็เปลี่ยนครับพี่น้องว่าแบบ
โอ้ย
ไม่แม่มาซ้อมไม่สัมภาษณ์ไง
อ่ะอ่ะ
อดเอาค่ะอดเอาค่ะทำไงได้ล่ะ
อดเอา เขาบอกว่าอดเอา
ยาย ยายยายทอก็อดเอาค่ะ เพราะว่าทำไงได้ล่ะ
เพิ่นบอกว่าอยากก็อดเอาพะนะโอ้ยเนาะ
จ้า อดเอาค่ะ
ครับผมอืม
จ้า
มาเป็นเพื่อนป้าซอนะครับ
อยากกระอดเอา
ช่องป้าซอ
อืม
ป้าซอกกอกๆป่ะ
ปลาซอกกอก
จ้า
ครับผมมากดติดตามเธอว่าใครเป็นผู้เอาส่วนมากเอา FC ผู้ชายเนาะ
หึ
เราก็จะมาจีบมา
จ้าก็อยากได้อยู่แต่ว่าคนหล่ออย่ามานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตออยากเซิงขึ้นมา
อ๋อ
แหม
ท่านผู้ชมป้า ป้าซอเขารู้จักคำว่าเซิงด้วยนะ
ปลาซอก็พูดเป็นนะเซิงเนี่ย
เซิร์งหมายถึงฟ้อนใช่ไหม
อ
คลิปืนั้นนะบ่เรื่องให้แจ้ง
ม
เพราะเหลืองเพราะว่า
เออ
AI เขาตรวจสอบไม่ได้ว่าเซิง
โอ้เขาเขาไม่รู้จักเซิง
ไม่รู้จักไม่รู้จักเซิงเออ
โอเค
เซิ้งลำอะไรอย่างเงี้ยเซิ้งหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยายซอจะหล่อๆมาจะเห็นยายซออยากเซิงขึ้นมาแล้วไม่ได้นะถ้างั้นก็ไม่
อ่า
เออ
ต้องหล่อมากก็ได้ค่ะ
เชฟยันเบอร์ อย่าลืมติดตามปะซอนะครับผม
กกอกค่ะ
เออ
ครับผมปะซอกกอก
ป้าซออยู่คนเดียวนะคะ อยู่บริเวณเนี้มีพี่แดง
นั่นเดียว
มีแมงก็ปู
ครับ
มียายซอ มีฟอลลี่ค่ะตั้งตั้มแค่นั้นค่ะ
อืมอยู่แค่นี้
ตามด้วย
จากตุ้มตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ใช่ไหม เอาตุ้มตามคุณมาทำหาที่แตกอะไรแถวเนี้ย
เออ
ทำไมคุณ
เออ
ค่อยมาหาจอบ
มาจอบอ๋อ
ฮะ
เจ้าไซค่อยมาหาจอบอยู่
อ๋อตุ้มตามก็อยู่บ้านกกอกนะคุณผู้ชมเขาฟังจิตฟังใจ
อืม
ยายก็นี่ก็จะเป็นบ้านนั้นไปแล้ว
จริง ๆบ้านกกอก
ยายก็จะไปนู่นแล้ว
พบรักบ้าน
นะครับผม
หวนกลับมาแล้วก็ยาย
วันนี้ก็เป็นภาพภาพบรรยากาศนะครับ ที่ร้านป้าซอ วันนี้คือแบบคึกคักนะครับ
ให้นะ
อุ้ยอะไรอะ
เจ้าปู่ให้คำใสลืมลงชื่อนะ
อย่าลืม
โอ้โ
มาไม่ทัน
แม่
ห
มาจากจำปาดงไม่ทัน
อ๋อ
ดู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 
ก็
ได้
นะ
ได้เท่าไหร่
มาเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เจ้าปูนะฮะเจ้าปูให้
หนึ่งพัน
ได้
หาแก้ว
ได้ได้
สอง
ครับผม
ได้เท่าคนอื่น คนอื่นก็หกร้อยสูงวัย
สามพันเจ็ดพันหกพันค่ะหกร้อยนะ
โอ
อื้
คะหก
ม
ต่อต่อไปอย่าไปเลือก
ร้อย
อย่าไปเลือกลุงตู่นะเลือกเลือกพ่อปู่เลือกอะไรเจ้าปู่
เออ
เลือกพ่อปู่จ้า
พ่อปูเหรออ่าโอเค
จ้า ปู่เราไม่
อ่า
อืม
โอ้ดีใจมากได้ค่ารถแล้ว
ดูสิ
อ่
นะคะ
ชื่อ
ชื่อได้ลงกับเขาไหมชื่อได้ลงกับเขาไหม
า
ไม่ได้ลงมาไม่ทันนั่นเห็นไหม
อือหือ
อืม
ก็ไป
ดีดีแม่แม่คำใสเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลถ้างั้นไม่ได้เพราะว่าเจะปู่จำไม่ได้ไง
ก็
เอออยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยได้
เจ้าปู่จำได้อยู่เนาะ
ครับผม
ก็มีแค่ป้าคำใสเนี่ยนะมั้งที่ว่านั่นกับเพื่อนนะเนาะ
จำลองก่อน
ไม่มีใครแล้ว
ใหม่
ก็มีมีแต่แม่คำใสนี่แหละ
เขาเตรียมอาหาร
โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่
ไปนั่นดีกว่า
พาฝรั่งมาสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่น
อืม
เดี๋ยวฉันจะพาฝรั่งมาเที่ยว เดี๋ยว November หรือว่า
เดี๋ยวมา
มันมีฝรั่ง
มากับพี่มากับ
เออเดี๋ยวมัน October มันจะมีมาดามคนนึงไม่รู้เขาจะบริจาคหรือเปล่าฝรั่ง
อย่าลองอย่าลืมนะ
ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะฉันจะพาเขามายังไม่รู้แล้วมันมีอีกกลุ่มนึง
มานะคะมาเลยค่ะมาเที่ยวกกอกด้วยนะ
จ้ามันจะมีเพื่อนมาเที่ยวอยู่ฉันจะลอง
บรรยากาศนะครับผมตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วแหละนะครับ
อืมโอ้โหนะ คนแทบเต็มอะ โอ้โห แน่นนะ แน่นนะอืมครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ก่อนที่นะครับเจ้าปู่เชฟยันนะครับและทุกคนจะเดินทางกันต่อนะครับผม
ไปไหนต่อคะ
ไปจำปาดงครับ
ก็จะไปจำปา
ไปนะภูเดี๋ยวหลังไม้นะ ครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเจ้าปู่ทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนเลย
ฝากไว้ไหนเนาะอ้าวฝากเดี๋ยวจะให้
ครับ อืมทนายนิทัศน์นะครับ
เดี๋ยวจะไปบ้านตูมตามค่ะ
ครับ
ให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
โอ้
มือสองข้างเจ้าปู่จับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากเจ้าปู่พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไปพัดมาหาเจ้าปู่ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพเจ้าปู่แข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันเอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะคะ
ทนายนิทัศน์ไง
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อย เจ้าจะให้เจ้าเพิ่นสุขภาพแข็งแรงแนวอื่นให้เพิ่นแข็งน้ำบ่
แข็งตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงและแข็ง
อะไรแข็ง
ตลอดเลย
อ่านกเขาก็ขันบ่อยค่ะ
ไปแล้วคลิปผม
ไปถึงโน่นเลย
โอ้จะให้เพิ่นแข็งแรงเพิ่น
เหลืองหมดแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
เออ ไปแล้ว
มีแต่นกไม่มีคนนะคะ
อยู่คนเดียวนะคะ
อ่า
จ้าโซเดี๋ยววันหลังมา
แต่ละคนก็ท้อแท้
แม่มานะคะ
bye bye
ผู้เดียวไม่เอา
bye bye
จ่ายแล้วบ่จ้ะ
จ่ายแล้วค่ะ
จ่ายแล้วบ่
จ้า
แล้วแล้วไอ้ของลงของล้าง
เออ
คนเดียว
ยังไงเอ่ย
อย่าลืมอย่าลืม
ของร้านไหนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวล้างเองจ้า
ครับ
โอ้ย
แล้วของเอาไว้เอาไว้
อืม
เอาไว้เท่าไหร่ก็เอาไว้เอาไว้ขายด้วย
ก็
เพราะเป็นของของเราซื้อนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ไปนะครับสวัสดีครับ
จะได้เจอกัน
สวัสดีครับ
เย้
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้ ครับครับครับ
ทุกๆคน วันที่หนึ่งนี้ขอให้สามสิบแปดล้านเด้อ
พรุ่งนี้นะครับเดินทางไปเอ่อโรงเรียนจำปาดงเหนือนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะคิดว่าน่าจะตามไปแหละ ตามอยู่แล้วแหละนะเพราะผมเจอคนนี้ครับ
แมงกะบี้ตามไปเหรอ
เพราะผมจะเจาะประวัติ ผมจะสัมภาษณ์ลึกซึ้งนะครับนะเปิดห้องกันสองต่อสองนะครับ
ได้
อืมนะครับหืม
เอ้า แล้ว
หืมหืมหืม
คนอยู่ตรงนั้นล่ะ
นี่ไงคนอยู่ตรงนี้ก็อยู่นี่ไงนี่นี่นี่อยู่นี่
อดีตตรงนั้นอ่ะ
เอาคนนั้นน่ะเหรอก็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 เจอกันไม่ใช่เหรอวันนั้นน่ะ ก็เจอกันนี่ เออ
โอ้ยฉันก็นึกว่าไอ้นั่นพริกไทย
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่ดำหัวจากหน่วยบักเมาวันนี้
หมากเม่าต้นใหญ่นะครับ
ท่านผู้ชมดูนี่บ้านกกอก
อือหือ
พอไปกินนึงรถนี้
โอ้สุดยอดครับ FC วันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นโอกาสง่าย ๆ นะนะครับ ที่ช่อง YouTube ดังๆเขาจะมากันที่นี่เนี่ย ยากนะ ยากเลยนะครับอืม
ครับ
อืม
ก็ขายสองทางก็ได้ ขายสองทางครับทางเดียวขาย
นะครับ ขึ้นรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปนู่นนะครับก็พรุ่งนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะครับ ก็ไปที่โรงเรียนจำปาดงเหนือนะครับจะเจอกันแน่นอนนะครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ผมจะไปที่นั่นนะครับ เพราะผมเองก็ยังไม่เคยไปที่โรงเรียนนั้นเลยนะครับ อืม
ในฐานะที่มากกอกแล้ว อยากให้เจ้าปู่บอกลาบักมาหน้าข่าวหน่อยว่าไปก่อนเด้อยังกะยังดีเหรอเอา
มาใกล้หูดังแล้ววันนี้
เอา
ไปก่อนเด้อบักเสลดหมา มาสิมาไป
อ่ะไปเปิดตลอดแล้วผมไปก่อน
ครับเราก็มาร่วมกันส่งนะครับ เจ้าปู่นะครับเชฟยันนะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ขึ้นรถนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับ โรงเรียนอ่าบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ผมครั้งแรกของแมงกะบี้ที่จะได้ไปพรุ่งนี้บินครับบิน
bye bye ค่ะ
นะฮะโบยบินนะครับผมอ่า bye bye
ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
เย้
ค่ะ ก็มีคึกคักวันนี้แหละ
อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ